สวัสดีครับ มาชมเหรียญหลวงพ่อคูณกันนะครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เป็นบล็อกสังคติขีดนะครับ เดี๋ยวมาลงกล้อง ส่องให้ชมดูกันนะครับ เหรียญนี้สภาพยังสวยเดิมอยู่นะครับ เส้นเสี้ยนวิ่งบริเวณ เหรียญ ผิวลุ้งยังติดอยู่นะครับเหรียญนี้ สังคติตรงนี้จะขีดๆนะครับ เป็นบล็อกสังคติขีดนะครับ ตอกโคตรชัดเจนนะครับ โคตรชัดเจน ใบหน้าของ หลวงพ่อชัดเจนนะครับ ลึกคมชัด เส้นเสี้ยนวิ่งบริเวณพื้นเหรียญนะครับทำให้ง่ายต่อการพิจารณา ตัวหนอนบนบน บริเวณหูเหรียญนะครับอ้วนๆ เดี๋ยวมาชมด้านหลังเหรียญกันดูนะครับ ชัดเจนนะครับตัวหนอน บริเวณด้านหลัง คมชัดนะครับ